เพราะว่าแม่เจ็บ
เดี๋ยวล็อกโลเนาะ ล็อกโลแล้วขึ้นบอลเลยนะ แป๊บนึงนะ ขาเจ็บคอ
เอ๊ะแล้วแล้วแล้ว เขาเป็นคนที่ไหนครับ
พอแม่มันแม่มันบอกให้ไปปัดคอมันผมไปนะครับ
ไปอย่างนั้นครับ
ปัดคอครับ
ปัดข้อ
ครับ
อ๋อแม่แม่บอกให้ไปไปปัดข้อแต่บ่เชื่อมันเนาะ
ครับ แม่มันครับ
อ๋อ
แม่ก็ตามนะครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วนี่
สิบหกเออสิบหกอย่างสิบเจ็ดครับ
แจ้งอากาศคนนี้เลยเด้อเดี๋ยวต้องแจ้งมึง
อยากที่เสียงจอ มันจะ
บ้านไหนมาก็น้อง
น้องลูกบ้านสบู่มาครับ
บ้านอ๋อลูกนี่ลูกบ้านสมบูรณ์
ลูกบ้านสบู่มาครับ
แล้วน้องเนี่ยกลับบ้านไหน
มันจะกลับบ้านมันตองครับ
เดินตองอยู่เดินตอง
มันจะจนตั้งแต่เจ้าแล้วครับ
เพราะแต่เจ้าเนี่ยไม่เหตุอย่างเกี่ยว
กะมันจะจนใต้รถเก๋งครับเจ้า
อ๋อ แต่พอตกคำมาพวกกับการมันมาจนนี่ครับ
ครับ
ถึงแม่ก็บอกแล้วว่ามีข้อก็บ่เชื่อ
ครับ เพราะปีแล้วมันไม่ได้ปัดคอครับ
อืม
เดี๋ยวน้องยกมาเลยนะครับ คนด่าพี่โย รถกันปุ่นก็เหเข้ามาอีก แต่ไอ้เปีย ไอ้เปียมันมาตรงไหนไอ้เปียมันบอก ต้องไปโรงพยาบาลมันนะ น่าเป็นกู